คลิปเมื่อกี้โดนลบอ่ะ จะลงใหม่จนกว่าจะได้พ่อของลูกห้าห้าห้า
แนนเล่นปะ
เล่นก่อนเลย
อืม ตามลำบาก
ไม่ว่างไม่ว่างไปตามหาพ่อของลูกก่อน
พ่อของลูก
ในโซนแป๊บนึง
ก็
อุ้ย
อ๋อ
อย่าเสียงดังลูกกำลังหาพ่อให้อยู่ ลงไปแล้ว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 
MUMGAME-CHOP บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง MUMGAME-CHOP
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามเหมือนเดิมนะครับนะ กลับมาอีกครั้งกับฉากเกรียนๆฮาๆของ ฟรีฟาย นะครับคุณผู้ชม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งสามศูนย์ แล้วนะครับผม คุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะคุณผู้ชม และใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคุณผู้ชม ก่อนไปชมคลิปกันมีกิจกรรมมาใหม่ครับคุณผู้ชม ท่าเต้นของพี่โดพี่โดของเรานะ ถ้าเวลาเขายิงได้แล้วเขาจะแอคนะ อะไรประมาณนี้นะมาดูกันที่ว่า หนึ่งพันแปดร้อย เพชรผมจะได้ไหม ได้ก็โอเคครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ รำคาญเสียงเพลงครับ เดี๋ยวปิดเพลงหน่อย <laughs> มาครับ ลองที่ ยี่สิบเก้า เพชรก่อนเลย ห้า ไม่ได้ครับ อ๋อ รางวัลมันจะเรียงกันคุณผู้ชม ไม่น่าได้นะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้ เพชรหมดก่อนนะ เดี๋ยวไว้หลังคลิปแล้วกันคุณผู้ชม เดี๋ยวผมค่อยไปเติมจัดอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก่อนที่จะไปชมคลิปกันมาดูท่าพี่โดก่อน เท่แค่ไหน ในชุดของคาบุกิ คาบุไก จ้า ข้าคือคาบุไก <laughs> คาบุไกแห่งซุซุรัน อีกสักรอบนึง จ้า <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม เราไปชมคลิปกันดีกว่า มาที่คลิปแรกเลยครับคุณผู้ชม เมื่อผมเล่นฟรีฟายครั้งแรก เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย ตัวละเม็ด เฮ้ย <laughs> คิง คิงโซเยอร์ <laughs> เม็ดเดียวพอนะ วันว่างๆของครูพละ ตัวดำคืออะไรคุณผู้ชม
ฟืบฟืบฟืบ ขวก
ขวก
แป๊กแป๊ก
โอ้ย
เออ
<laughs> โคตรได้เลยคุณผู้ชม <laughs> อย่างได้นะ เราหมด สามพัน กว่า คนดูหมดเท่าไหร่งับ คืออะไรคุณผู้ชม อ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> ไอ้ได้ สามสิบเก้า เพชรนี่แบบร้องเพลงนะ <laughs> ปลอบใจ <laughs> ไอ้นี่ สามพัน เพชร ไอ้นี่ ห้าพัน เพชร <laughs> ทุกคนอยากรู้ไหมผมหมดกี่เพชร เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดู
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts.
เฮ้ย
I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
เฮ้ย เอาจริงดิคุณผู้ชม ได้เลยเห รอ ดูให้ทันนะ มี สี่สิบสาม ชุด ตัด สาม ชั่วโมง สี่ใจพอ จัดมาดิ สามชุด มา อืม <laughs> กูตัด สามวินะ <laughs> โอ้ย เซิร์ฟเวียดนามคืออะไรคุณผู้ชม เฮ้ย ของรางวัล หนึ่งหมื่น เพชรคุณผู้ชม ใช้ร้อยเพชรกับสิบเพชรไปสุ่มนะครับ เฮ้ย เอาจริงดิ อยากได้บ้าง เกม ขอในไทยหน่อยนะอย่างงี้นะ <laughs> ให้เด็กๆเขาแบบที่ไม่ค่อยมีกระตังได้สุ่มกันหน่อยนะ ขอในไทยหน่อยนะครับเกมนะ <laughs> สงสารน้องๆหน่อย <laughs> โอ้โห อย่างแจ่ม หนึ่งหมื่นเพชร จะว่าใครก็ดูดีๆก่อนนะ เอ็น บี บุญไม่มี แอคแอคฆ่ามังกร รวยแต่ไก่ เฮ้ย จัดดิ ทำอะไร โชว์แรงแกนเหรอ จัดมา <laughs> โดเรมอน โอ้ย ให้เราก็นึกว่าจะโชว์แรงแกนให้ดูนะ คลิปนี้เป็นคลิปของต่างประเทศนะคุณผู้ชม
¡No mames! ¡No mames, pendejo!
ไม่ระเบิด
Güey, el otro no.
<laughs> งง
¡Ah, se chingó!
ไปดูดิ ไปดู ไปดู <laughs> ทำไมมันระเบิดได้วะ <laughs> หายเข้าไปในรูจมูก เฮ้ย <laughs> เฮ้ย โคตรได้ <laughs> โคตรได้เลยคุณผู้ชม อาจจะขำเสียงดังไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
¡No mames, pendejo!
เฮ้ย <laughs> สับตีนแตก เอา
¡Güey, el otro no!
เอา
¡Ah, se chingó!
ล่วงไหม อ้าว <laughs> ตายสอง <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปของต่างประเทศนะคุณผู้ชม คืออะไร ระเบิดเหรอ จะปลดสลักใส่อย่างนี้เหรอ หรือไง อ้าว สรุปมันจะโยนตอนไหนเนี่ย อ้าว <laughs> ปาตอนไหนบอกผมด้วยนะคุณผู้ชมนะ สรุปเป็นคลิปวนนะครับ คือคลิปมันจะวนกลับไปกลับมามันวนนะ <laughs> ไอเราก็นั่งดูตั้งนานนะ มีประโยชน์แบบนี้นี่เอง คืออะไร เอ้า <laughs> ปืนยิงไม่ตาย โดดต่อยตายนะ สุดยอด คลิปเมื่อกี้โดนลบอ่ะ จะลงใหม่จนกว่าจะได้พ่อของลูก ห้าห้าห้า
แนนเล่นปะ
เล่นก่อนเลย
อืม ตามลำบากเลย
ไม่ว่างไม่ว่างไปตามหาพ่อของลูกก่อน
อืม พ่อของลูก
ในโซนแป๊บนึง
ก็
อุ้ย
อ๋อ
อย่าเสียงดังลูกกำลังหาพ่อให้อยู่ ลงไปแล้ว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 
<laughs> กำลังหาพ่อให้อยู่ <laughs> อย่างขี้เลยคุณผู้ชม ไทยจะมาแบบไหนนะ อือหือ ก็มาบ่อยเกินเนาะชุดเนาะ <laughs> ไม่มีตังค์แล้วเกมกินมาม่าแล้วเดือนเนี้ย หลับลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นครับพี่ชายตื่นตื่น
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว
<laughs> เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย ไม่ยอมตื่นเลยเว้ย เออ เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด ขอบคุณ จี เอ็ม สำหรับหัวข้าวต้มมัดสามวัน เปิดมา
To go back to them, or do you want to stay with Donald Trump?
<laughs> ได้อะไร <laughs> <laughs> หัวเขาต้มมาสามวันนะอ้าวนี่มันแสนดีนี่นาคุณผู้ชม
Number one.
Thailand number one
Indo number one.
อินโด number one
เฮ้ย no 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 Thailand number one.
Thailand number one
No. Indo number one. No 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 Thailand is number one.
<laughs>
อ่าไทยไทย Thailand Thailand number one โอเค Okay. Indo number one. Thailand number one โอเค
ไม่จบอ่ะวันเนี้ย
My friend my my friend พ่อมึง โอเค
<laughs> หลอกด่าก็อีกนะ
โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค
<laughs>
Goodbye goodbye Thailand number one.
Thailand number one ไม่ต้องเล่นห้าห้าห้า เล่นเลยครับ จังหวะนี้นะ ตายตั้งแต่อยู่ในล็อบบี้แล้วครับ ทั้งคนทั้งปลาห้าห้าห้าปลา เอ้าไม่ลงน้ำ เอ้าเอ้าเอ้าเอาลงไปแล้วขึ้นมาทำไม <laughs> ปลาบอกผมอยากลงหม้อนะแต่คนเนี่ยลงพื้นเต็มๆเลยนะ โอ้ย เอาโชว์สเต็ปตั้งไอ้วอ <laughs> ทีหลังอย่าทำเท่นะ ไม่ใช่คลิปไทยนะ คืออะไรคุณผู้ชมคลิปนี้ ไม่มีชื่อคลิป
โจรฟรีสไตล์ อี พี หนึ่ง หัวขี้เลื้อนหมาราคาถูกนำกลับมาขายทุกเมื่อ ผ้าปิดปากโจรห้าร้อย เสื้อไซบอร์กใกล้พัง กางเกงยีนรัดเป้า
<laughs>
คอนเวิร์สของอเมริกามี skin ปืน
โอ้ ย
เอ็ม โฟร์ ขึ้นราสีเขียว
<laughs>
และลูกซองแจกถ้าเต้นตามนี้ ฉันน่ะจะเป็นราชา หัวขึ้นราให้ได้เลย แอคโซนฟรีสไตล์อี
เดี๋ยวฟังตรงนี้
พี หนึ่ง หัวขี้เลื้อนหมาราคาถูกนำกลับมาขายทุก
<laughs> หัวขี้เลื่อนหมาคุณผู้ชม โอ้ย เป็นยังไงกันบ้างครับผมผู้ชมสำหรับฉากกรีนแกนห้าของ ฟรีฟาย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชม พบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ จุ๊บ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.